ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube อีกคลิปหนึ่งนะครับ ห่างหายไปนานไม่ได้ลงคลิปเลยครับพี่น้อง มีงานหลายอย่างต้องทำเลย ขออนุญาตยังไม่ลงคลิปเท่าไหร่ ตอนนี้ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เริ่มทำนาปังต่อนะครับ วันนี้จะมาสูบน้ำใส่ข้าวนาปัง ข้าวปีที่แล้วได้ไม่ตามเป้านะครับ ได้แปดสิบกระสอบ สอบปุ๋ยอะครับ ปีนี้ก็เลยทำนาปัง อันนี้พันธุ์ข้าวไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับ จะสูบน้ำใส่ด้วยเจ้า แซด ที หนึ่งห้าห้า เหมือนเดิมครับพี่น้อง มาดูกันท่อปั๊มหางพญานาคนะครับหกนิ้ว มาดูซิว่า แซด ที หนึ่งห้าห้า นี้กับท่อหกนิ้วนี่ครับ สูบน้ำจากสระขึ้นมาใส่นานี่ครับ ว่าจะแรงไหม น้ำจะขึ้นหรือเปล่า นี่ครับ บินข้างหน้านี้ผมใส่หกนิ้วนะครับ นี่ ที่ได้มาจากพี่สันนั่นแหละครับ คนโคกรถไถทองคำนั่นแหละครับ แกส่งมาให้ ท่อปั๊มหกนิ้วครับ มา ลองมาดูกันว่าน้ำจะไหลแรงไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องก่อนนะครับ ครับพี่น้องเรียบร้อย เสียงอันทรงพลังของ แซด ที หนึ่งห้าห้า ครับ กับท่อหกนิ้ว รอบรอบเดินเบานะครับ เนี่ย ไม่ได้เร่งเลย แค่รอบเดินเบา นี่ครับ สายยาง สามสิบเมตร ตรงนี้จะเป็นหกนิ้วนะครับ สายยาง หกนิ้ว พอมาจากตรงนี้แล้วผมต่อลงมาให้มันเหลือเป็นข้อต่อสี่นิ้วอะครับ ข้อต่อสี่นิ้ว เสร็จแล้วก็มาเป็นสายยางห้านิ้ว นี่ครับน้ำ ยอมรับครับ แซด ที หนึ่งห้าห้า นี้แรงจริงครับ รอบเดินเบายังลากปั๊มขึ้นมาได้อะครับ ไม่ได้เร่งเลย กับวินหน้าห้านิ้วนะครับผม เอายังไงขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามรับชมนะครับ จะยังไงจะลองส่งคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ